สวัสดีครับ วันนี้ได้นำเหรียญของหลวงพ่อ พุฒ ธัมมิโกนะครับหรือว่าหลวงพ่อพุฒสารสุขที่ ซึ่งท่านได้เป็น ศิษย์ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เหรียญรุ่นนี้เป็น เหรียญที่หลวงพ่อได้จัดสร้าง ที่วัด อินทรีสังวรที่สุโขทัยนะครับ เพื่อ นำเงินมาพัฒนาวัด เพื่อที่จะบูรณะ วัดอินทรีสังวร เป็นวัดที่หลวงพ่อได้ เป็นวัดที่หลวงพ่อได้ ถูก คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่คิดร้ายกับหลวงพ่อนะที่ใช้ อาวุธปืน ยิงใส่ หลวงพ่อนะ ที่ออกข่าวกันนะครับที่หลวงพ่อ โดนยิงแล้ว ไม่ มรณภาพ แค่ เป็นรอยฟกช้ำแค่นั้นเองอ่ะเรา มาดูเหรียญรุ่นนี้ที่จัดสร้างในปี ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ออกที่วัดอินทรีสังวร จังหวัดสุโขทัยนะครับ มาดูด้านหน้าเริ่มจากด้านหน้ากัน ด้านหน้าก็จะดู ด้านหน้าก็จะดู ที่หน้าหลวงปู่ให้คมชัดไว้ก่อนนะครับ เหรียญรุ่นนี้ แกะบล็อกได้ลึกมาก หน้าตาหลวงพ่อเนี่ยจะนูน เด่นขึ้นมาเลย ไม่ว่าจะเป็น ดวงตา เป็นเม็ดกลมเส้นหน้าผากนี้ครับ ชัด ลึก ตัวหนังสือ พวกตัวหนังสือยันต่างๆ ชื่อหลวงพ่อเนี่ยเป็นแท่งคม นูนเด่น และตัวใต้ ใกล้ๆกับ สายรัดประคตหลวงพ่อเนี่ยจะมี ช่างจะแกะเป็นตัวพอพาน ไว้อีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้นะ แกะเป็นตัวพอพานไว้ เนี่ยครับ เนี่ยครับผม แกะเป็นตัวพอพานเนี่ยทำให้เรา ชัดๆเดี๋ยว ส่องหน้าตรงหน้าหลวงปู่ให้ดูหลวงพ่อให้ดูนะ เนี่ยครับ เหรียญรุ่นนี้ จะมี รอย ขีดการของการแกะบล็อกเป็นริ้วรอยทิ้งริ้วรอยไว้เยอะเลยนะครับ ไม่เห็นว่าจะเป็นตัวริมเห็นไหมครับ ตรงริมฝีปากหลวงพ่อ ตรงไม่ว่าจะเป็นตรงริมฝีปาก เนี่ยครับริมฝีปากตรงแก้มหน้าตาหลวงพ่อนี่จะมี รอยขูดของเครื่องมือการแกะบล็อกนั่นเองดูจะมี แล้วก็ตรง ตรงบน หู จะเป็น เนื้อเกินแล้วก็จะเป็นผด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 เรียงขึ้นไปนะครับ ช่วงนี้นะ ช่วงปลายหูด้านบนหลวงพ่อเนี่ยจะมีเนื้อเกินตรงนี้แล้วก็เป็น ผดเม็ดเม็ดเม็ดเรียงขึ้นไป สามารถใช้ดูได้ครับ เนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยครับเอียงเหรียญหน่อยเอียงเหรียญสองนิดนึงก็จะเห็นแบบเนี้ย แล้วอย่างที่ผมบอกว่า ช่างแกะได้แกะบล็อกได้ลึกมาก อีกอย่างที่ที่ผมชอบดูเวลา เวลาดูเหรียญที่บล็อกลึกๆอย่างเงี้ยผมผมจะชอบดูตรง ตรงข้างแก้มอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยตรงตามข้างแก้ม ข้าง ศีรษะแล้วก็พวกข้างหูอย่างเงี้ย ถ้าแกะบล็อกลึกๆเนี่ยมันจะมี มันจะเป็น อ่าขอบสัน เป็นขอบสันที่เป็นรอยปาด ลงเวลาเราปั๊มอ่ะจะมี เป็นขอบสันตาม ตาม หน้านี่ครับ เดี๋ยวพยายามจะส่องให้ชัดๆให้ดูนะ เนี่ยครับ เนี่ยดูตามสันพวกนี้ ขอบสันตรงหน้า ตรงข้างแก้มเนี่ยครับ ดูสังเกตตรงข้างแก้มเห็นไหม เนี่ยจะเป็นสันเลยเห็นไหมครับ แกะถ้าแกะบล็อกได้ลึก ไม่ว่าไม่ว่าจะเหรียญไหนนะมันมันจะมีนะพวกนี้ สามารถดูได้เลย เนี่ยครับ เนี่ยครับจะเป็นสันอย่างนี้เห็นไหมจะเป็นสัน ตั้งฉากลงไปเลยนะเนี่ย ตามร่อง ในใบหูเนี่ยก็เป็นเส้นเป็นเส้น หน้าตาคมชัด ตัวหนังสือ นะครับตัวหนังสือจะเป็นแท่ง นะ นี่ครับตัวหนังสือเป็นแท่ง ชัดเลย เนี่ยครับ เป็นแท่ง มี ขีด เกินตามปลายตัวหนังสือพวกธรรมชาติของ ทั้งแท้ทั้งครับ พวกนี้ถ้ามีใน ของหลวงไหนก็แท้ทั้งหมด เนี่ย ด้านหน้า ต่อไป ขอบตัด ที่สังเกตได้ก็จะเป็น ตรงตำแหน่ง สิบเอ็ดนาฬิกาอย่างเงี้ยครับจะมีแท่งเหมือนของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะ เนี่ยครับเป็นแท่งเลย นะฮะ ตำแหน่งนี้ รอยตัดทั่ว รอยตัดทั่วไปก็ ตัดฉีกขาดธรรมดาครับ อีกด้านหนึ่ง ตรงนี้ ก็จะมี ตรงสามนาฬิกาก็ จะมีแท่งอีก ตรงนี้ก็จะมีแท่งอีกใช้ดูได้ครับ แล้วก็ตรงหู ตรงตำแหน่งหูเหรียญ หูเหรียญด้านบนเนี่ย จะกลม เป็นลูกโดนัทเลยนะครับ แล้วก็จะมี เนี่ย กลมเป็นลูกโดนัท เนี่ยฮะ เนี่ยครับ กลมลึกเป็นลูกโดนัทเลย ด้านหลังก็ ดูให้คมชัดไว้ ไว้ก่อน ด้านหลังนี้ก็ดูให้ ตัวหนังสือ ยันให้คมชัด โค้ดดอกจัน ก็เป็นโค้ดตอกนะครับเนี่ย ตาม ขอบเหรียญเนี่ยจะปิ้นเยอะ จะปิ้นเยอะกว่าเหรียญทั่วๆไป เท่าที่สังเกตดูว่าดูผมดูเหรียญรุ่นนี้ เนื้อโลหะน่าจะเป็นเป็นโลหะผสมพิเศษนะครับดู เพราะว่าเวลาส่องดูนะ เนื้อ เหรียญจะมีมวล จะมีมวลที่แข็งกว่าทองแดงทั่วไป เนี่ยตามขอบ ตามขอบพื้นหลังเหรียญเนี่ย ตรงขอบรอบเหรียญเนี่ยมันจะมันจะไม่เรียบเสมอกันตลอดทั้งเหรียญนะครับมันจะมี มีลึก เรียบลึกเรียบเป็น เป็นการแกะแกะบล็อกที่ลึกลงไป จะไม่ช่างเขาจะไม่ได้แกะเรียบเลยซะทีเดียว แล้วก็จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็ ตรง ตรงข้างข้างรอเรือนะครับ จะมีขีด คมๆขีดลงมาข้างรอเรือนะ ตรงนี้ก็ ใช้ดูได้ครับ เนี่ย ใช้ดูได้เช่นกัน เนี่ยครับเห็นขีดนี้ไหม เนี่ยครับ ขีดข้างรอเรือต้องชัดนะครับ เนี่ยดูหูเหรียญ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูเลย หูเหรียญ ขีบ ตรงคีบปิ้นหลังเหรียญเนี่ยมันจะเยอะกว่า เหรียญทั่วๆไปเห็นไหมครับ ตรงขอบเหรียญ มันจะไม่เรียบเสมอกัน ทั้งเหรียญนะมันจะมีสูง มันจะมีสูงแล้วก็พื้นเรียบสูง สังเกตว่าขอบ ปิ้น ปิ้นรอบเหรียญเลยนะครับ ปิ้นเยอะเลย เดี๋ยวมาดูโค้ดกันนี่นะครับเป็นโค้ดตอกเป็นรูปดอกจันนะ โค้ดตอกตัวนี้ ตัวหนังสือคมๆ ชัด ตรงขอบยันก็จะมี เส้นขีดซ้อนเห็นไหมครับตรงข้างๆ เส้นยันเนี่ยจะมีขีดซ้อน ตัวหนังสือ จะมีรอยปั๊มขยื่นพวกนี้ สังเกตเป็นองค์ประกอบในการสังเกตพิจารณาเหรียญได้ ตัวหนังสือคมชัด เนี่ยครับ เป็นเหรียญที่ดีมากนะครับพี่ๆเป็นเหรียญที่ คงกระพัน เหนียว พุทธคุณด้าน คงกระพันเหนียวเป็นเหรียญที่น่าใช้ เพราะท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ศุข เรื่องพุทธคุณนี่หายห่วงครับ ถ้าเกิดว่าเดินสนามไปเจอก็น่าจะเก็บไว้ พิจารณาให้ดีแล้วก็ เก็บไว้ได้เลยครับพี่ อ่า คลิปนี้ก็ เอา ไว้ให้ดูกัน เท่านี้ เดี๋ยวถ้ามี เหรียญหลวงพ่ออื่นๆมาเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมทำคลิปลงให้ชมกันอีกนะครับผม สวัสดีครับ